สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางช่อง YouTube และ Facebook นะคะ วันนี้ทางเพจชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวการจัดส่งเลยคันนี้เลยค่ะ แท็กเตอร์ยันมา EF 494เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ และโรตารี่ใหม่แกะกล่องนะคะ ของค่ายฟาร์มเทคนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ร้านของเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ตัวนี้จะส่งไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้าและโรตารี่ใหม่ของค่ายฟาร์มเทคนะคะ สวยๆเลยค่ะ เดิมๆพร้อมใช้งานจริงๆค่ะ สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ หรือทางเพจ Facebook ชาญชัยแท็กเตอร์ได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ